ค่ะ สวัสดีค่ะ หัดพูดเยอรมันง่ายๆ บ้านๆ กับแม่บ้านเยอรมัน ค่ะ ก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพารู้จักกับคำศัพท์หมวดอาหารนะคะ ค่ะ ก็จะมีความสำคัญสำหรับผู้ที่จะไปสอบเอาใบประกาศนียบัตรนะคะ ภาษาเยอรมันระดับ อาร์ ไอ หรือว่า เอ ไอ นะคะ ก็ค่ะวิธีฝึกก็คืออ่านตามแล้วก็เขียนเป็นภาษาไทยลงในสมุดเรานะคะ เวลาเรากลับมาทบทวนเราก็จะเข้าใจง่ายนะ เพราะมันเป็นภาษาที่เราเขียนเองนะคะ ปากกาสมุดพร้อมแล้วใช่ไหมคะ งั้นเริ่มกันเลยค่ะ Die Ernährung สารอาหาร Das Eiweiß Das Protein ก็คือสารอาหารประเภทโปรตีนนะคะ ได้แก่ Das Fleisch เนื้อสัตว์ Der Fisch ปลา Die Milch นม Das Ei ไข่ Das Kohlenhydrat สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต เช่น Das Brot ขนมปัง Der Reis ข้าว Die Nudeln ก๋วยเตี๋ยว Die Kartoffel มันฝรั่ง Das Fett สารอาหารประเภทไขมัน เช่น Das Öl น้ำมัน Die Butter เนย Das Fleisch เนื้อสัตว์ Die Nuss อาหารประเภทถั่ว Das Vitamin สารอาหารประเภทวิตามิน เช่น Das Obst ผลไม้ Das Gemüse ผัก Die Frucht ความหมายเดียวกับผลไม้นะคะ Das Lebensmittel อาหาร หรือเรียกอีกคำหนึ่งว่า Das Essen Brot Reis Obst Gemüse und Fleisch sind Lebensmittel. Der Zucker น้ำตาล Der Bonbon ลูกอม Die Schokolade ช็อกโกแลต Der Kuchen ขนมเค้ก Das Eis ไอศครีม Die Kräuter ผักสมุนไพร Das Gewürz เครื่องเทศ Das Getränk เครื่องดื่ม Die Getränke เช่น Der Tee ชา Der Kakao โอวัลติน Der Kaffee กาแฟ Das Mineralwasser น้ำดื่ม Der Saft น้ำผลไม้ Die Cola เครื่องดื่มประเภทโคลา Das Milchprodukt Die Milchprodukte อาหารที่เป็นผลิตภัณฑ์จากนม เช่น Der Käse ชีส Der Joghurt โยเกิร์ต Die Sahne ครีมนม Die Butter เนย ค่ะทีนี้เรามารู้จักคำศัพท์เกี่ยวกับรสชาติอาหารนะคะ Süß แปลว่าหวานนะคะ Salzig แปลว่าเค็ม Bitter แปลว่าขม Sauer แปลว่าเปรี้ยว Scharf แปลว่าเผ็ด ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะคำศัพท์หมวดอาหารก็คงไม่นำเสนอมากเกินไปน้อยเกินไปนะคะ คิดว่าน่าจะใช้ประโยชน์ได้พอสมควรนะคะสำหรับผู้ที่จะไปสอบเอาใบประกาศภาษาเยอรมันระดับ เอ ไอ หรือว่า อาร์ ไอ นะคะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการทบทวนนะคะ ฝึกเขียน ฝึกอ่าน จำจนขึ้นใจนะคะ เวลาไปทำข้อสอบเราก็จะได้จำได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชม พบกันใหม่นะคะคลิปหน้า Wiedersehen.